สวัสดีครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สำหรับวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับผมจำนงค์ไชยมงคลนะครับ วันนี้ขออนุญาตเข้ามาสู่บรรยากาศรายการสด เพื่อให้ท่านผู้ชมนั้นได้มีโอกาส อวยพรซึ่งกันและกัน โดยใช้สถานีแห่งนี้ คือสถานี โทรทัศน์ตรงไปตรงมานะครับ ตรงไปตรงมาทีวีเฟซเพจ Facebook หนึ่งปีผ่านไปนะครับ ท่านผู้ชมสามารถใช้เวทีตรงนี้อวยพรให้แก่กันและกันได้เลย นะครับ เราพร้อม ให้ท่านผู้ชมที่พิมพ์อะไรก็ได้เข้ามานะครับ เป็นความสุขใน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็ส่งกันตั้งแต่วันนี้แหละ สามสิบเอ็ด ธันวาจนกระทั่งไปรับถึงเดือน มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะอันนี้ก็เปิดให้ท่านผู้ชมเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ วันนี้ใครอยู่ที่ไหนอย่างไรบ้าง <laughs> เออเป็นบรรยากาศที่เราจะต้องปลดทุกข์นะครับ นะแล้วก็ส่งสุขต่อ คือต้องปลดทุกข์ให้ได้ แต่จริงๆแล้วต้องยอมรับนะ คนไทยเราทนมากนะ ใช่ไหมทนมาก โอ้โหนะครับทนกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับคนไทย สถานการณ์นั้นคือหนึ่งสถานการณ์เรื่องโควิด สองสถานการณ์เรื่องเศรษฐกิจ สามถ้าจะว่ากันจริงๆสถานการณ์เรื่องสังคม สี่สถานการณ์เรื่อง การเมือง คนไทยอดทนมากนะครับ นะถ้าจะย้อนเพียงหนึ่งปีก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับความอ่อนล้าภายใต้กำลังใจที่จำเป็นต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดของคนไทย กับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา <laughs> ถูกไหมฮะโควิดนี่สู้กันมาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่ เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายจริงๆ เพราะอะไรไหมครับ ต้นปี หกสี่ รัฐบาลเนี่ยบอกว่าโอ้ยนะครับจะฉีดวัคซีนได้ถ้าจำไม่ผิดเดือนอะไรนะ มีนา ปี หกสี่ นะจะฉีดได้เขาเรียกว่ามีความพร้อม วัคซีนเต็มแขนอะไรทำนองนี้นะครับ แต่เอาไปเอามากว่าจะฉีดได้เนี่ยปาเข้าไปกันยามิถุ มิถุนานี่เริ่มกันยาตุลาถึงจะพอกระจายได้เท่ากับซื้อความเสี่ยงกับโควิด นะสายพันธุ์เดลต้านี่นะซึ่งเป็นสายพันธุ์ถือว่าสายพันธุ์หลัก โอ้นะครับปาเข้าไป เกือบปี อันนี้คือความเสี่ยงที่เกิดสภาวะ โควิด วันนี้ก็ยังไม่จบว่าจะต้องเสี่ยงเรื่องของเชื้อโควิดอย่างไรเมื่อเช้าผมดูข่าว นะครับอันนี้ก็ยังเป็นข่าวที่เขาเรียกว่าก็ยังมองกันเป็นสองฝ่าย นะมองเป็นสองฝ่าย คือ เป็นกรณีที่ที่ แอฟริกา มีเชื้อ นี่แหละครับ โอไมครอนนี่แหละครับ กลับมีผลวิจัยส่วนหนึ่งนะฮะส่วนหนึ่ง ที่บอกว่าเอ๊ะเชื้อโอไมครอนกลับกลายเป็นว่าใครติดโอไมครอนแล้วกลายเป็นการสร้างภูมิต้านทาน ต่อเชื้อเดลต้าเอออันนี้ก็น่าสนใจมากนะครับถ้าเป็นอย่างนั้น นะคือโอไมครอนคนติดแล้วกลายเป็นการป้องกันเดลต้านั่นก็หมายความว่าร่างกายผลิตภูมิต้านทานเพื่อต่อสู้โควิดอันนี้น่าสนใจมากครับ อันนี้น่าสนใจมาก นะแต่ว่าหมอเขาก็หยอกนะว่ามันก็ยังไม่ไม่ได้เป็นผลที่มันยุติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะบางกลุ่มก็ต้านทานได้ดีกว่าแต่บางกลุ่มก็ยังฟังไม่ได้ว่าต้านทานได้ดีกว่าก็ฉีดวัคซีนเข็มสามดีกว่า อันนี้คนไทยก็ยังต้องหาข้อสรุปในเรื่องของการฉีดวัคซีนเข็มที่สามยังยากอยู่ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นความโชคดี ของปีใหม่ นะปีหกห้าที่บอกว่าเชื้อโอไมครอน จะเป็นการสร้างภูมิต้านทานของร่างกายสู้กับ เดลต้าได้ โควิดสายพันธุ์เดลต้าได้อันนี้ก็ จะเป็นผลดีเป็นอย่างยิ่งนะครับคือเป็นภูมิต้านทานธรรมชาติที่ไม่ต้องฉีดวัคซีนถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะครับถ้ามันเป็นอย่างนั้น ปัญหาก็คือว่าปีหกห้ารัฐบาลจะไปทิศทางไหนนี่แหละครับนี่คือตัวปัญหา นะที่ผ่านมายังอยู่แบบไม่ค่อยมีทิศทางนะครับ นะทิศทางก็น้อย ถึงบอกว่าโอ้ยนะครับปีใหม่ปีหกห้าเนี่ยนะถ้าเป็นรางวัลใหญ่นะ ยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งคือถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยสละเรือลำนี้เลือกตั้งใหม่ นะ ภายในไม่เกินกลางปีหน้า ผมว่าคนไทยก็จะมีอนาคตที่สดใสมากขึ้น นะอนาคตที่สดใสมากขึ้นมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้นในกระบวนการคิดหรือกระบวนการในการแก้ปัญหา ผมว่าคนจำนวนไม่น้อยนะครับมีความคาดหวังในสิ่งนี้แต่แม้จะเป็นความคาดหวังที่ลิบหลี่แต่ทุกอย่างก็ไม่แน่ครับ นะทุกอย่างก็ไม่แน่ นะฮะถ้ามันวิกฤตมันไม่ไหวจริงๆคุณประคับประคองบ้านเมืองทำให้ประชาชนลำบากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นงบประมาณก็หมดไปเรื่อยๆแต่แก้ปัญหาไม่ได้ สุดท้ายคนไทยก็ต้องลุกขึ้นล่ะครับวันนี้เรายังมีพรกฉุกเฉินอยู่เนี่ย ตั้งแต่มีนาปีหกสาม มาปลายปีหกสี่ท่านผู้ชมครับเกือบสองปีนะครับ ที่เราอยู่ภายใต้พรกฉุกเฉิน เรื่องโควิด คือประกาศมาไม่ได้ใช้โควิดเท่าไหร่นักหรอกครับไปใช้เรื่องการเมือง นะโควิดใช้น้อย อันนี้ก็เป็นความทุกข์ของคนไทยนะครับ ที่ขึ้นปีหกห้าจะต้องสลัดทิ้งมันให้ได้ จะต้องสลัดทิ้งมันให้ได้แต่ละในเชิงจิตวิทยาเราก็อวยพรกันก่อน นะทั้งจิตวิทยาในเชิงขนบธรรมเนียมประเพณี นะครับในความเป็นไทยหรือจริงๆก็ความเป็นชาวโลกในปีใหม่นะครับ เขาก็ ส่งความสุขนะฮะลดความทุกข์ทิ้งความทุกข์แล้วก็หาความสุขใหม่ นะที่มีความเป็นไปได้ แต่ถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกไปเมื่อใดโอ้โหวันนั้นนะ นะครับก็จะเป็นการส่งความสุขที่เขาเรียกว่าเป็นรูปธรรม ถ้าเป็นรูปธรรมคงจะมีความสุขมากสำหรับคนไทยนะครับ ก็เลยตั้งหัวข้อตั้งหัวข้อวันนี้บอกว่าส่งประยุทธ์กลับบ้าน <laughs> กลับไม่กลับส่งก่อนละครับ นะส่งประยุทธ์กลับบ้าน นะแล้วก็ขอรัฐบาลใหม่ ในปีหกห้า ส่งกลับบ้านแล้วขอรัฐบาลใหม่ในปีหกห้านะครับ นะก็ช่วงนี้ท่านผู้ชมที่เป็นแฟนๆรายการติดตามรายการก็สามารถส่งความสุขให้แก่กันและกันแม้เราจะไม่เคยเจอกัน แม้เราจะไม่เคยพูดคุยกัน ต่อหน้า แต่ว่าความสุข ความหวังดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งความคิดที่มันตรงกันมันสอดคล้องกัน นะในเรื่องของบ้านของเมืองเรื่องของประชาธิปไตย นะครับความสุขนั้นก็สามารถส่งกันได้นะครับด้วยกระแสจิต ผมเชื่อในกระแสจิตนะครับว่าเอามันส่งถึงกันได้จริงๆ อย่างเงี้ยเราจัดรายการวันนี้วันที่สามสิบเอ็ด ความสุขหนึ่งที่ผ่านมาก็คือ ความสุขที่เราอยู่มาหนึ่งปีและวันนี้เรายังได้ฟังกัน ผมก็ยังมีลมหายใจได้พูด ท่านทั้งหลายก็มีลมหายใจได้ฟังได้แสดงความคิดเห็นอันนี้คือ ความสุขที่มันผ่านมาหนึ่งปีครับ นะถ้าเราไม่มีบุญวาสนาวันนี้ผมก็ไม่ได้พูด ท่านก็ไม่ได้ฟัง แต่เพราะบุญวาสนาที่เราร่วมสร้างกันมานะส่งกระแสจิตถึงกันมาวันนี้จึงมีรอยยิ้มให้แก่กันได้ แม้จะปนกับความทุกข์ที่ผ่านมาหนึ่งปีแต่มันก็ผ่านไป ส่วนอนาคตปีใหม่ค่อยมาว่ากัน นะครับ ยังไงต้องทุกปัญหามันต้องมีทางออกครับประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ได้อยู่ค้ำฟ้าหรอกครับ นะไม่ปีผ่านมาไม่ยอมไปปีนี้ก็ต้องไปครับปีนี้ไม่ไปปีหน้าก็ไปครับ นะปีนี้ไม่ไปปีหน้าก็ต้องไปทนมันอีกหนึ่งปีช่างมัน เออจะอยู่ ให้ประชาชนสาปแช่งไปก็เชิญอะไรทำนองนี้แล้วก็แล้วแต่นะเขาเรียกเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะ คือเขาเรียกว่าทนกับสิ่งที่มันเกิด ให้เราเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้ ก็ต้องอดทนต้องฟันฝ่า ปีนี้ไม่ไปปีหน้าก็ต้องไป อ่าปีหน้าไม่ไปปีถัดไปมันก็ต้องไปแต่ปีต่อไปเราไม่มาแล้วเราจะไม่เลือกมันอะไรตรงเนี้ยอันนี้ก็เป็นวิธีคิดอย่างหนึ่งนะครับในการที่เขาเรียกว่าคิดในเชิงบวก นะคิดพูดอย่างเงี้ยคือการคิดในเชิงบวกไม่ใช่อุ้ยนะครับไม่ไปตายแล้วตายแล้วตายแล้วเอาไม่เป็นไร นะครับหนึ่งปีเรายังรอดมาได้ ปีหน้ามันก็ต้องรอด สุดท้ายอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดครับมันก็ต้องมีทางแก้ของมันเหมือนกัน นะมันก็อาจจะมีวิกฤตภายใต้วิกฤตที่เกิดรัฐบาลรัฐประหารรัฐบาลสืบทอดอำนาจแต่พอรัฐบาลประชาธิปไตยอาจจะไปปุ้งไปเลยก็ได้นะครับไม่แน่ฮะเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือรักกัน รักษาชีวิต ให้ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บ นะครับให้ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บซึ่งกันและกันนะครับอันนี้ก็ปีใหม่ <laughs> ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เอามาประเด็นข่าวซะหน่อยอันนี้ก็เป็นประเด็นข่าวของปีใหม่แต่แม่ผมก็ไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นักนะแต่กระแสก็วิพากษ์วิจารณ์ ก็คือกรณีที่สส รัฐบาล จัดงานปีใหม่ เอ้ยจัดงานวันเกิดด้วยปีใหม่ด้วย นะ ก็สสสมศักดิ์มั้งอยู่ที่นครราชสีมา อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติครับใครจะจัดไม่มีใครว่าหรอกครับ แต่มีโรงเรียน ของรัฐนะโรงเรียนของรัฐ ทำเป็นคำสั่งออกหนังสือเป็นคำสั่ง ให้ครูสิบคนไปงานวันเกิด อันนี้เป็นเรื่องแปลกฮะ คือออกเป็นหนังสือราชการ โอ้โห ครูนะครับออกหนังสือผอ.ออกหนังสือออกคำสั่งเป็นราชการคำสั่งให้ครูสิบคนไปปฏิบัติหน้าที่ในวันเกิดของสสสมศักดิ์จังหวัดนครราชสีมา ผมว่าแม่ขำกลิ้งเลยครับ นะขำกลิ้งเลยเอาละสสสมศักดิ์เขาอาจจะไม่รู้ด้วยนะครับเขาก็บอกเขาไม่รู้เขาจะไปรู้ได้ไงออกคำสั่งมาแต่คนที่เป็นผอ.ออกคำสั่ง นะจะอ้างเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เหตุผลที่เขาอ้างบอกว่าโอ้ยสสนี่เคยมีการช่วยเหลือโรงเรียนมันจะยังไงก็แล้วแต่นะครับ มันก็ไม่จะควรจะเป็นออกคำสั่งในรูปแบบของคำสั่งราชการ แล้วท้ายคำสั่งบอกว่าให้ไปปฏิบัติหน้าที่ นะให้เต็มที่อะไรต่างๆเนี้ยโอ้นะครับอันนี้ผมว่า สังคมรับไม่ได้นะครับถ้าจะอธิบายยังไงก็แล้วแต่ นะจะรักใคร่ชอบพอกันขนาดไหนเพียงใดก็เป็นเรื่องส่วนตัวไม่มีใครห้ามนะครับ แต่การออกคำสั่งเป็นคำสั่งราชการ ไปงานวันเกิดสสรัฐบาลโอ้อันนี้ถือว่า เป็นเรื่องไม่น่าเกิดอะนะไม่น่าเกิดถ้าวุฒิภาวะมันไม่มากมายขนาดนี้แล้วมันเป็นผอ.มันก็ยิ่งแย่นะครับการศึกษาเนี่ย นะมันต้องแยกแยะว่านี่งานส่วนตัวอันนี้งานหลวงอันนี้งานราช ถ้าแยกแยะเรื่องขนาดนี้ไม่ออกคุณจะไปแยกแยะการศึกษาได้เหรอครับท่านผอ.ถามแค่นี้แหละครับ นะเรื่องส่วนตัวก็เป็นเรื่องของท่านไม่ว่ากันอยู่แล้วการช่วยเหลือเกื้อกูลสังคมไทยก็แล้วแต่ฮะ แต่ออกคำสั่งเป็นคำสั่งราชการให้ครูไปปฏิบัติหน้าที่ในงานวันเกิดนี่นะ ของสสซีกรัฐบาลทำไมไม่ออกคำสั่งราชการไปสสฝ่ายค้านบ้างล่ะครับ <laughs> ยังเป็นผอ.อยู่ไหมเนี่ย นะอันนี้พูดจริงๆนะครับ คือต้องแยกแยะต้องแยกแยะว่าอะไรควรอะไรไม่ควรการเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยไม่สักแต่เป็นครูบาอาจารย์นะครับ ไม่จะขึ้นชื่อหน้าว่าเป็นครูบาอาจารย์นะครับต้องมีวุฒิภาวะในการแยกแยะด้วย นะต้องแยกแยะเป็นครับ คำสั่งราชการมันต้องให้ปฏิบัติหน้าที่ในระบบราชการ เออมันจึงจะเป็นคำสั่งราชการให้ใช้รถตู้ของโรงเรียน แต่อันนี้เล่นออกคำสั่ง ของผอ.เป็นราชการให้ไปงานวันเกิดสสรัฐบาล ผมว่ายังไงถ้าวุฒิภาวะคุณไม่ถึงเนี่ยคุณไม่ควรเป็นผอ.เลยนะ <laughs> มันแยกแยะไม่ออกจริงๆอ่ะก็ให้ไปก็ให้ไปใครจะไปว่าอะไรก็บอกบอกกระซิบกันก็ได้ถูกไหมล่ะ หรือว่าครูเขาไม่เต็มใจที่จะไปก็เลยออกเป็นคำสั่ง นะมีทั้งรองผอ.ตำแหน่งรองผอ.สองคนมั้งแล้วก็มีครูอีก หรือว่าเขาไม่เต็มใจก็เลยต้องออกคำสั่งให้ไป คือเรื่องอย่างนี้ไม่ต้องออกคำสั่งนะครับอย่าไป โอ้อย่าไปเวอร์ขนาดนั้นครับนะอย่าไปเวอร์ ออกคำสั่งได้ยังไงล่ะครับมันเวอร์เกินไป เออกระซิบกันได้ก็ท่านรองไปงานวันเกิดสสรัฐบาลก็หน่อยก็เป็นรัฐบาล เราเชียร์ประยุทธ์อะไรก็ว่ากันไป แต่กระซิบเอา ใครจะไปก็ไป จะกระชมกระเช้าไปมอบก็เอามอบกันไปอันนี้ไม่จะเอาดีไม่ดีเอาเงินหลวงไปซื้อกระเช้าเปล่าผมไม่แน่ใจนะอันนี้ไม่ได้ว่าเขานะครับ ไม่จะของงบ โรงเรียนไปซื้อกระเช้ามอบของขวัญให้สสนครราชสีมาพรรครัฐบาลนะครับ ไม่ได้นะฮะถ้าเป็นอย่างเงี้ย เงินภาษีอากรเนี่ยเอาไปซื้อกระเช้าไม่ได้นะครับอันนี้ไม่ได้ว่าท่านเอาไปซื้อนะครับ ผมคิดเอาเอง ขณะคำสั่งยังกล้าออกนะสุดท้ายสุดท้ายยกเลิกคำสั่ง แม่พอๆกับประยุทธ์จันทร์โอชาเลย <laughs> นึกอยากจะทำก็ทำนึกอยากจะพูดก็พูดสุดท้ายเขาก็ตบหัวทีหลังทุกทีแหละครับแล้วก็ได้แหกหน้าหงายกันทุกทีนะมันเสียชื่อฮะมันเสียชื่ออันนี้คือผอ.โรงเรียนนะครับ นะก็เอาเป็นประเด็นข่าวมาสักหน่อยกันแล้วกัน นะฮะเออ นะครับเป็นประเด็นสักหน่อยหนึ่งประเด็นข่าวข่าวสิ้นปีก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับหลายๆเรื่องก็เป็นห่วงเรื่องโอไมครอนเพราะว่าตอนนี้คนติดเชื้อโอไมครอนนะครับก็มีทั้งมาจากต่างประเทศ นะแล้วก็ อะไรนะ ติดจากคนไทยด้วยกัน รวมๆแล้วตอนนี้ก็ประมาณสักห้าร้อย นะห้าร้อยก็ถือว่าเยอะนะครับถ้ามันขยายกันมากๆยังไงก็แล้วแต่ก็อย่าให้มันติดแล้วครับนะเที่ยวปีใหม่กัน และที่เป็นห่วงก็คือเรื่องอุบัติเหตุครับ วันแรกผมดูข่าว นะวันแรกเนี่ยประเดิมวันแรกของการปิดปีใหม่โอ้เพราะว่าอุบัติเหตุเท่าไหร่นะวันนั้นผมอ่านอ่ะสามร้อยกว่าวันแรกนะครับ น่าตกใจฮะน่าตกใจ นะผมเคยพูดในรายการนี้ บอกว่าขับรถประมาทเนี่ยครับโทษมันถึงประหารชีวิตนะครับ ขับรถประมาทโทษถึงประหารชีวิตต้องระวังครับ นะโทษของขับรถประมาทเนี่ยสูงสุดถึงประหารชีวิต อ่าทำไมถึงเป็นประหารชีวิตเพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุเกิดล้มตายขึ้นมานะครับเกิดล้มตายขึ้นมามันถึงแก่ชีวิตได้ทั้งนั้นแหละครับมันโทษสูงสุดมันถึงประหารชีวิตครับเพราะฉะนั้นจึงต้องใช้ความระมัดระวัง วันนี้เศรษฐกิจมันก็แย่อยู่แล้วทุกอย่างแย่หมดอยู่แล้วสตังค์ก็ไม่มีถ้าเกิดไปบาดเจ็บ นะต้องไปเป็นหนี้เป็นสินเพิ่มขึ้นอีกโอ้นะครับ นะก็ไม่รู้จะพูดคำไหน นะเงินก็ไม่มี งานก็แย่ ถ้าเกิดมาเกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บกัน นะครับหรือบางขั้นสูงสุด นะถึงขั้นเสียชีวิตกันก็เป็นสิ่งที่ เราน่าเสียใจ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เตือนกันเรื่องอุบัติเหตุการ ลดอุบัติเหตุที่ดีที่สุดคือพยายามปฏิบัติตามกฎจราจร นะกฎจราจรคือกฎแห่งความปลอดภัยนะครับถ้าเราปฏิบัติกันจริงๆหนึ่งไม่ดื่มเหล้าขับรถใช่ไหม สองต้องไม่ขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ขับรถเร็วก็คือประมาทนะฮะดื่มเหล้าก็ประมาทส่วนหนึ่งนะนอกจากความผิดขับ ดื่มแล้วขับเนี่ยคนละข้อหากันแต่ว่าประมาทเนี่ยเจอแน่นอนเพราะคุณดื่มเหล้า นะครับรู้ว่ายังไม่ควรขับเราไปไปขับ อย่างเงี้ยก็จะช่วยได้เยอะ ไปที่ชุมชนก็ชะลอรถอย่าเอาความฮึกเหิม นะอันนี้ก็ต้องฝากกันนะครับอย่าลืมว่าขับรถประมาทโทษสูงสุดคือประหารชีวิตนะครับ ครับวันนี้ก็ขออนุญาตเปิดเวที ทางตรงไปตรงมาทีวี ให้ท่านผู้ชมมีโอกาสได้อวยพรซึ่งกันและกัน นะครับก็เข้ามาทักทายส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะครับขอให้ท่านทั้งหลายและครอบครัวนะครับ ที่เป็นแฟนๆรายการ นะครับหรือไม่เป็นแฟนรายการก็แล้วแต่นะครับแวะเวียนมาเจอเจอในรายการตรงไปตรงมานะครับก็ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นะครับที่ปกป้องคุ้มครองโลก นะครับปกป้องคุ้มครองเรานี้ นะครับขอให้ท่านทั้งหลาย นะครับเราไม่มีโอกาสเจอหน้ากัน ก็ถือโอกาสอวยพรผ่านรายการ นะครับโดยตัวผมเองนั้นก็อาจจะไม่มีความศักดิ์สิทธิ์อะไรเหมือนกับอะไรนะ สิระแขวนหลวงพ่อป้อมนะครับ <laughs> สิระแขวนหลวงพ่อป้อมหลุดจากสสเรียบร้อยแล้ว อันผมก็มีบารมีถึงไปแขวนหลวงพ่อป้อมหรือใครหรอกครับแต่อำนาจแห่ง คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นะครับที่มีอยู่ในสากลโลกนี้จงปกป้องคุ้มครองท่าน ทุกทุกท่านนะครับและครอบครัว นะจงอยู่รอดปลอดภัยจงมีความสุขให้เจริญยิ่งขึ้นขึ้นไป นะครับแล้วก็วันนี้ตั้งใจว่าจะออกเป็นการ์ดสกสนะครับโดยใส่เสื้อชุดนี้แหละครับ นะย้ำเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับขอให้ท่านมีความสุขนะครับถ้าจะเที่ยวกันก็ขอให้เที่ยวอย่างระมัดระวัง นะครับความทุกข์ต้องขจัดทิ้งให้ได้แต่ถ้าจะเป็นความสุขยิ่งขึ้นปีหน้าถ้าเราได้รัฐบาลใหม่ นะครับสุขนั้นก็น่าจะเป็นสุขที่มันเป็นจริงมากขึ้น นะครับขอให้ท่าน มีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับขอกราบขอบคุณทุกท่านที่ไว้วางใจ ติดตามรายการตรงไปตรงมา ติดตามรายการตรงประเด็นหรือทุกรายการของตรงไปตรงมาทีวี ต้องขอกราบขอบคุณจริงๆนะครับด้วยใจไม่มีท่านผู้ชม รายการก็ไม่เกิด นะฮะแต่เพราะมีท่านผู้ชมมันจึงมีกำลังใจในการพูดคุยในการจัดรายการแต่ละวันมากน้อยก็ขึ้นแล้วแต่นะครับบางวันก็เป็นหลักแสนบางวันก็เป็นหลักพันบางวันก็เป็นหลักหมื่น นะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณด้วยความเคารพรักอย่างยิ่งจริงๆนะครับผมขออนุญาตใช้เวลาเพียงแค่นี้ครับผมจำนงค์ ไชยมงคลครับขอทุกท่านมีความสุขปีใหม่ครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับสวัสดีครับ